สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆท่าน
ถ้าบอกค่อยอยู่ตรงนี้ก็เห็นไหม
เบาแซงคนไลฟ์สดก่อน บรรยากาศค่ำนี้นะคะ ที่บ้านผู้ใหญ่เหมือนเดิม ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ปลาหมึก มีมีคุณหมอนะคะคุณหมอ
ลองแพ้บ่เจ้า
คุณหมอนี่คือสวยอมตะมาก
สวัสดีค่ะ
สาวพันปี
ตั้งแต่ค่อยยังเป็นสาวซ้ำน้อยจนฮอดเดี๋ยวนี้ค่ะคุณหมอก็ยังงามคือเก่า
เจ้าเจ้าสูงเท่าไหร่เจ้าน่ะสูงเท่าไหร่
อันนั้น มดแดงอันนี้ ไอ้ปัดกวาดมดแดงอ่ะมดส้มนะมันตกใส่ตา
มัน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  มันจะเท่ากันกับค่อยไหม
ยังไม่หายดีเลย
การเวลาไม่สามารถทำอะไรคุณหมอตุ้ยได้
คุณหมอมาได้ไปกลมันมันก็สวยนั่นล่ะ
ทำไมมันเป็น
ไม่รู้แกไม่หายไม่
นั่น
แม่แหลมไปกลมันทุกวัน
เป็น มันอยู่ก็เป็น
ตากแดด
อ่ะแม่เกดฮัลโหลมาเป็นตับแล้ว
นี่นะคะปาร์ตี้ปลาหมึกนะคะกราบขอบพระคุณคุณย่าเมลอนมากๆเลยนะคะปลาหมึกจากร้านบูม บูมน้อยร้อยเอ็ดแล้วก็น้องหมวยนะคะเพิ่งมาถึงตอนมืดนี่เองอ่ะเขาฝากลุงบ่างมาจากกกตูม
อืม
บุ่มน้อยเลี้ยงเนาะ
เพิ่งไปรับตอนมืดๆพอดีป้าลองอยู่ด้วยนะตอนเขาโทรมาเนี่ย
โอ้ยเขาคือสีแดงว่ะ
ป้าลองเมาแล้ว
ยังบนเมากระป๋องเดียว
เอาน้อย
เนี่ย
บุ่มน้อยบุ่มน้อยเป็นคนใจดี
เนี่ย กำลังไลฟ์สด
เล็บ เขาเห็นเจ้าได้นี่นะ
อันนี้ทำคลิปไลฟ์ป้าลอง
ไหล
ป้าลองอย่ารายงานค่อยเด้อ
บอกบอก
ทนายประจำตระกูลแม่อยู่ไหนอะแป๊ก
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแป๊กเจ้าเห็นทนายสาหรือเปล่า
ทนายประจำตระกูลแม่แหลมอยู่ไหนอะ
เป็นเป็นทนายไทยมุงนะ ถ้าถ้าเห็นทนายสาบอกมาช่องยายด้วย
เออ
นี่
ฮะ
ไฟไฟมันง่วง
บอกมาช่องยายด้วยเด้อคุณแป๊ก
ทั้งทั้งมันทั้งม่วน
แป๊กดู
ประมาณนี้นะครับประชากรเรามันมืดแล้ว
นั่นนั่น
นี่
อันนี้ป้าเวิร์นนะคะ
คุณแม่เกดค่ะคนเขาไม่
ป้าเวิร์นเจ้าของฉายากินยังไงก็ไม่อ้วน
ได้ว่าค่ะมีแต่ม่วนม่วน
เบียร์ก็วันนี้ก็ใส่เสื้อตัวเก่า
บ่
นั่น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 จะไปกินก่อนแล้วนั่น
แม่แหลมแม่เกดบอกมาอ่าน
แหน่พอแน่
แม่แหลมน่ารัก
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้นี่อันนึงมันไม่ดีนะ
อ๋อเคสนี่เลยค่ะ
กินอันนึงยังพอนี่อันสอง
นี่นะคะพนักงาน
มาตุยวี่ทั้งหู
เออ
พนักงานปิ้งย่างของเรา
เออขออันสาม
ท็อปปิ้งให้ซุปเพอ
พูดดีละนะ
ยุ้ยก็ปิ้งไปก็กลืนน้ำลายไป
เออ
ชุบแล้วก็ไปเลย
นี่อันมีแต่ไข่เลยนะคะ
เออเอาพี่อันมายกเลย
นี่คุณหมอนะคะคุณหมอมาร่วมปิ้งย่างด้วย
ขอบคุณค่ะ
มีแต่ไข่ไข่เนี่ยไข่เนี่ย
แม่ผู้ใหญ่ไปเอาวัวเข้าคอกแต่สิงกลับไปอาบน้ำ
แม่ผู้ใหญ่นี่ก็ไปเอาวัวเขาคอกตอนนี้สองสามทุ่มแล้วบจักว่างัวมันกระดองออกจากคอก
กระดอง
วัวผู้ใหญ่นี่จะเอาเข้าคอกค่ำ
กระดอง
มันกระดองก็คือวิ่งไงคะ
เออ
ใครมีความสุขที่สุด คนเลี้ยงมีความสุขที่สุด
ใช่นะขอให้ย่าสุขภาพแข็งแรงนะย่าไม่ค่อยสบายช่วงนี้
บอกคะ
ขอให้ย่าหายจาก
ย่าเป็นไรเหรอ
แพ้
โอแพ้
เป็นภูมิแพ้
อ๋อ ไม่หายนะแพ้
แพ้เกสรคุณหมอ
มันอยู่ในตัว
มันบ่มีโหนเลยสู้อันนี้
มันอยู่ในตัวตลอด
ใช่ค่ะย่าบอกว่าย่าจะเป็นทุกปี
เขาบอกว่า
อืม มันอยู่ในตัวแล้ว
อ่าคุณแป๊กไปบอก
เอามาใส่ที่สูเจียวนะ
ไปฝากบอก ทนายสาหน่อยเด้อ
ฤดูเกสรเกสรดอกไม้นี่
เขาเออ เขาเขาเขียนชื่อค่อยผิดนะ
ก็จะจะจะเป็นทุกปีแต่ดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ
เขาบอกว่าสวัสดีค่ะ คุณยายจำบีเขาบอกว่าอย่างนี้เออ
กราบขอบพระคุณย่ามากๆเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง
เดี๋ยวเขาจะเอาซองซองไม้ไปให้คุณยายสาเด้อ
ที่เมตตาพวกเราชาวบ้านกกอก
ขอบคุณกระเป๋า
พอแล้วไหม
แกพูดภาษาไทยไม่ชัด
ขอบคุณกระเป๋า
มันสุกแล้วนั่นนะมันจนฮดแล้วคุณ
ย่า เอ๊ะ
จากตัวบักใหญ่
อุ๊ย
<laughs> เดี๋ยวสักสองนิ้วนี่
นี่
เอาไปสุกแล้วนี่
พ่อยุ้ยเอาลงน้ำมักแล้วก็เบ่งบานเต่งตึงนะคะสวยงามมากทีนี้ โอ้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 
มันดิ้นแล้ว
เต็งตึงเต็งตึงมันคนปิ้งเลยนี่
ยุ้ยปิ้งไปก็น้ำลายไหลไป <laughs> หิวข้าวได้ยังไม่ทันกินข้าวแรง
คุณน้องบูมแล้วก็ขอบคุณอ่า
เคยซื้ออยู่ครั้งหนึ่งพรุ่งนี้จึงกินเนาะ
หลายเด้ อ
อันนี้มันสุกแล้วแหละ
มันกินไม่ได้
พ่อใหญ่สิงห์เจ้าคือไม่อาบน้ำก่อน
มันบานขึ้นมันสุกแล้ว
นี่นี่นี่พี่แย้มแม่เกดเนี่ย พี่แย้มพี่มอดเด้อ
เอามาใส่ละลายนี่
เสียงเราดังมาก
มันสุกสุกมากมันก็ไม่ไม่
นี่
มันยาก
งาม
ป้า
เข้าใจอยู่วะ สุกลายนะมันยาก
นี่นี่ถ่ายรูปสองคนนี่ไว้
นั่นนะนี่
ปลาหมึกนะแล้วมันไปจะกินสุกลายนะ
ถ่ายรูปสองคนนี่ไว้นี่
คุณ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 หมอตุ้ยคะ
กะว่ามันตึง
มาเต็ม
โคตรโคตร
นี่นะคะ
มาเต็มกับยายเนี่ยเขาจะเห็นหน้าเจ้า
สองสหายได้ค่ะนี่นะ
เดี๋ยวขอขอเก็บภาพ
สหายหนึ่งก็ถือปิ้งย่าง
ใช่เพื่อนเกอค่ะเขาบอกเอาผ้าถุงนะใครใครจะได้ นี่นี่นี่หมอตุ้ยชุดที่รักของคุณยายด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
มาใส่แถวนี้นี่
สามสาว
หมอตุ้ยนี่ดูแลได้ดูแลสุขภาพยาย
สวยเนาะหมอตุ้ยเนาะ
อีหลี
ใส่
สวยอะ
เอาช่วยได้
ละลาย
คุณหมอนี่
แล้วอายุเท่าไหร่แล้ววะ
สวยตลอดกาล
ห้าสิบแปด
ใช่
ห้าสิบแปด
สวยอีหลี
เอามาแปะแปะแปะ
เบิ่งเอาเด้อค่ะห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดยังงามกว่านี้เพราะว่าหมอตุ้ยยังยังไม่ได้เสียความบริสุทธิ์ค่ะ
อันนี้เอา
คุณหมอตุ้ยห้าสิบแปดนะคะแม่แหลมนึกว่าคุณหมอสี่สิบห้าเออ
หอยหอยเชอรี่นะ
หน้านี่ประมาณนี้นะคะหน้าคุณหมอสี่สิบห้า
พอดีทำนี้นะ
สวยตามลำพัง
อันนี้อันนี้น่าจะเป็นหอยนะ
สวยตามลำพัง
หอย
เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยประกาศตรงนี้นะคะ
สุกหลายมันบ่แซ่บปลาหมึกนะ
มามาค้างจะแถวนี้
แมน
แม่แหลม
นะ
อะไรจ๊ะ
เดี๋ยวยายจะประกาศตรงนี้ค่อยขอซองไม้ไปให้ภาษีคอยไข่กับ
สุกหลายมันยากหน่อยแหงปลาหมึกนะ นี่ยากซุมนี้ก็
หางมัน
เอาเลยจ้ะ
ปิ้งสุกโพด
ซองไม้เด้อพอไหมวะ
ปลาหมึกนะพอดีมันหดจักหน่อยนี่
ถ้ากินเยอะเดี๋ยวภาษีค่อยจะบ้าค่ะ หมอตุ้ยค่ะ หมอตุ้ยเด้อบ่แม่นหมอ
กล้อง กล้องยายน่ะ กล้องยายน่ะรู้จักเจ้าของเนาะ
เอาอีหยัง
เอากล้องเจ้ากับเจ้างาม
นี่แม่แหลมของเจ้านะสองหมื่น
อะไรสองหมื่น
โทรศัพท์เจ้า
ผู้ใดว่า
คอยว่าวอยู่เดียวนี่
บ่แม่นเด้อ
เอาแม่นตี
ค่อยไม่เคยได้โทรศัพท์สองหมื่นเด้
ค่อยนำโทรศัพท์ค่อยนี่ละแปดพันเด้
ส่องเอาไลฟ์ประลอง โอ้ยยายจะติดลิขสิทธิ์นั่นนี่
ไม่ติด
เคสค่อยนั่น
ติดเห็นหยังคอยไม่ได้ ว่าพื้นไปไหม เดี๋ยวค่อยขอปลาหมึกไปให้ภาษีคอยเด้อ
พี่เกดพี่เกด พี่เกดหอมมากเลยเลย
คุณยายเมลอน
บริสุก
ยังจำไม่เคยลืมเลือน เคยเตือน
ตัวเองเอาไว้ ที่เธอเรียกฉันยังไง ฉันเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมา ชื่อดีแล้วก็มีทมไปแล้วมาเรียกลำไยทำไมแล้วนะ
หรือเห็นฉัน
เป็นคนบ้านนอกโคกนา
ไม่รัก
ย่างแล้วทีนี้ เบียร์เบียร์ทนไม่ได้แล้วเบียร์มาย่างแล้ว
ถ้าค่อย ค่อยกินไส้ค่อยอยู่นี่นี่คือกระพุ้ง
ไหนล่ะไส้
ซื้อกระเพาะมา
นี่นะคะ
โลนึง
อันนี้คือหอยบอก
ค่อยท่าเออหอยเชอรี่
มาด้วย มีครบนะ
มากับปลา
หลายมันอย่าง
โอ้ยมันเห็นอันนี้
อันท่านนี้มันมันมันบ่อันนั้นเนาะมันบ่เฮืองเนาะ
แล้วก็ปิ้งหอย
ยังอีกสองอัน
คือสามอันรีน้ำคุณหมอ
ก็บ่ได้กอดผู้ใด
อ้าวเพิ่งฉลองปีใหม่
หอมหอม
ไม่อย่าง
เราน่ะเพิ่งฉลองปีใหม่
เอาก็อยู่ในนั้นดิ
เปะเปะเปะเส้นนี้ก้อนนี้
มาเบิ่งยังค่อยยังบ่แพ้น่ะเป็นบ้ายังเดี๋ยวนี้
ตายให้มุกไปใส่คือมุกเขาช่องย่ายย่านย่านแม่แหลมถล่มบ่
เอาแต่ไปเก็บผัก
บ่ย่านแม่แหลมถล่ม
นี่ยังให้มันฮ้อนแรงๆกว่าเก่านะเอาเกลือนะมาโหย
เบียร์เธออาบน้ำหรือยัง
ยังไม่ได้อาบ
เธออาบน้ำดึกเนาะ
ปลาหมึก
เอาเกลือโหย
โอ้ย
ยายเวิร์นยายเวิร์น
ค่อยบ่มีเครื่องทานอุ่น
ยายเวิร์นทนไม่ไหวนะคะลุกมาแล้ว
ที่ได้อันอัน
เกลือโหยนี่บ่
เออโหยทานตา
มันสิกาแดง
เออ
แม่นความมึงเบียร์
นี่ค่ะ ฝั่งโน้นก็กำลังเมามันกับการไลฟ์สด ดูหุ่นประลอง
เอาแม่แหลม
อะไร
เขาบอกว่าไทยมุงอยู่ช่องเจ้า
ช่องค่อยที่ไหนก็ไม่ได้ไลฟ์สด
เขาบอกมุงอยู่ช่องแม่แหลม
ไม่แหลมทำคลิปค่ะ ไม่ได้ไลฟ์สด
ไข่ปลาหมึกก็มีนะสู้กันแต่คุณจับเนี่ยนี้นะ
แม่ยงคือบ่มาวะ
เออเป็นตะกิน
นี่ อันมาดูอันอันถูกแล้วนะคะ รอพร้อมกันก่อน กินพร้อมกันจะได้ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ คนย่างก็จะได้กินพร้อมกัน
ก็จะมาดราม่าอีสาน
ถ้ากินไม่พร้อมกันนี่คนย่างนี่จะไม่ได้กินนะ
คนย่างแล้วได้กินคนบ่ย่างแล้วบ่ได้กินหรอก
เมนบอเอามาแบบนี้เนี่ยคนนั่งกินเด้อย่าได้กินก่อนนะท็อป
ย่างย่างแล้วก็กิน
นี่นะคะ เรียบร้อยแล้ว ปุยนางเฝ้ากราบขอบพระคุณย่ามากๆเลยนะคะ มาถึงเรียบร้อยแล้ว ย่างเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วก็จะกินเรียบร้อยเดี๋ยวแม่แหลมจะไลฟ์สดนะคะ
ย่าน่ารัก
คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ
ฝากบอกอีตาโดนเด้อมาทำหน้าตา
สวัสดีค่ะ
เป็นแอดมินช่องค่อยไม่งั้น